ครับก็สวัสดีนะครับนักเรียนชั้นป .ห้า ทุกคนเลยนะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราอยู่ในส่วนของขับของเสียออกทางในรูปแบบของเหลวที่มีชื่อเรียกว่าปัสสาวะนะครับ วันนี้ มาขับออกทางผิวหนังที่มีชื่อเรียกว่าเหงื่อ ในรูปแบบของของเหลวเหมือนกัน นะครับ เอ่อเหงื่อเนี่ยนะครับคือของเสียที่ร่างกายขับออกมาทางผิวหนังนะครับในในขณะเดียวกันเขาก็จะ ช่วยรักษาอุณหภูมิของร่างกายนะครับ ไม่ให้ร่างกายนั้นมีอุณหภูมิที่สูงจนเกินไป นะครับ <coughs> ทีนี้เรามาดูในองค์ประกอบของ ผิวหนังก่อนนะครับ เพราะคุณคิงบอกแล้วว่าเขาขับออกทางผิวหนัง องค์ประกอบผิวหนังจะประกอบไปด้วยสามส่วน นะครับสามส่วนหรือสามชั้น นะครับ ชั้นแรกคือชั้นหนังกำพร้า นะครับ หนังกำพร้าเนี่ยนะครับคือชั้นนอกสุดก็คือในส่วนที่เรามองเห็นด้วยตาเปล่านะครับ ก็คือจะเป็นในส่วนของผิวหนังเรานั่นเองนะครับ จะเป็นเซลล์ของหนังแท้นะครับที่ ผลักดันออกมานะครับ <coughs> จะเป็นชั้นหนังกำพร้าส่วนหนังกำพร้าก็จะหลุดลอกออกมาเป็นในส่วนที่มีชื่อว่าขี้ไคล นะครับขี้ไคลไม่ใช่ขี้ขี้คนอื่นมันคือขี้ผิวหนังของเราเองนั่นแหละนะครับ ไม่ต้องไปถามว่าของใครของใครแล้วนะครับ นี่เรารู้แล้วนะว่าเป็นของใครนะครับ ของเราเองนะครับนักเรียนครับต่อมาชั้นสุดท้ายคือชั้นไขมัน นะครับ ในชั้นไขมันนี่ก็ จะเป็นในส่วนของฉนวนกันความร้อนเบาะกันกระแทกนะครับ ให้กับนักเรียนนะแต่จริงๆเวลามีอะไรกันมากระแทกแล้วก็เจ็บอยู่ดีนั่นแหละแต่ก็คือช่วยในส่วนของในส่วนของการป้องกันอวัยวะภายในด้วยบางส่วน นะครับ ในชั้นไขมันนี่แหละก็จะมีต่อมเหงื่อ นะครับ ที่นักเรียนเวลาที่เหงื่อออกก็คือต่อมเหงื่อนี่แหละจะเป็นตัวที่ ปล่อยเหงื่อออกมานะครับต่อมเหงื่อจะมีอยู่โดยบริเวณทั่วร่างกายนะครับ จะไม่มีแค่ในบริเวณของริมฝีปากเท่านั้น นะครับ รูขุมขนหรือรูเหงื่อนะครับ ก็ส่วนนี้ก็จะเป็นทางออกของเหงื่อนะครับ เมื่อที่เมื่อที่ร่างกายมีการขับเหงื่อออกมาแล้ว <coughs> นะครับ ทีนี้เรามาดูในเหงื่อองค์ประกอบของเหงื่อมันมีอะไรบ้าง นะครับ เหงื่อ นะครับ จะประกอบไปด้วยสามส่วนหลักๆใหญ่ๆจริงๆก็จะมีในส่วนของอื่นๆด้วยนะครับ ทีนี้น้ำนะครับ อันแรกคือน้ำนะครับ ส่วนมากเหงื่อคือน้ำทั้งหมด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่ขับออกมานะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือก็จะมีส่วนของยูเรีย แล้วก็โซเดียมคลอไรด์นะครับ แล้วก็จะมี แอมโมเนียกรดอะมิโนน้ำตาลต่างๆนะครับ ที่จะหลุดออกมากับเหงื่อด้วยนะครับ ทีนี้ยูเรียคือของเสียในในรูปแบบของของเหงื่อในปัสสาวะก็มียูเรียนะครับ ส่วนโซเดียมคลอไรด์นะครับ โซเดียมคลอไรด์คืออะไรนักเรียนครับ นักเรียนเคย ชิมเหงื่อตัวเองไหม นะครับ เอานิ้วป้ายเหงื่อตัวเองเอาเข้าปากดูดจุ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 ด นะครับ รสชาติมันเป็นไงครับนักเรียนครับมันเค็มมันเค็มก็มาจากโซเดียมคลอไรด์นี่แหละ นะครับหรือในขณะที่นักกีฬาหรือนักเรียนออกกำลังกายเป็นเวลานานๆเหงื่อออกเยอะๆนะครับแล้วปล่อยให้ตัวเองแห้งไปเลยนะครับเหงื่อแห้งไปเลยเราเอามือเอามือสัมผัสที่บริเวณผิวหนังของตัวเองมันจะสากๆนะครับ อันนั้นคือในในส่วนของ เอ่อเกลือหรือคราบเกลือที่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 โผล่ออกมานะครับก็คือที่มีชื่อเรียกว่าโซเดียมคลอไรด์นั่นเองนะครับต่อไป <coughs> ต่อมเหงื่อได้แบ่งได้สองชนิดใหญ่ๆนะครับอันแรกคือ ต่อมเหงื่อขนาดเล็กนะครับก็อย่างที่บอกว่ามันจะอยู่ในบริเวณทั่วร่างกายยกเว้นริมฝีปากนะครับในดวงตาก็ไม่มี นะครับ นะสองคือต่อมเหงื่อขนาดใหญ่ นะครับต่อมเหงื่อขนาดใหญ่เนี่ยจะพบขึ้นในบริเวณของ รักแร้ทั้งสองข้างของเรานั่นเองนะครับรักแร้น้อยๆของเรานะครับ รอบบริเวณรอบหัวนมแล้วก็ในส่วนของบริเวณรอบๆสะดือนะครับ ต่อมเหงื่อขนาดใหญ่เราต้องเรียนก็ต้องดูแลให้ดีนะครับ เพราะว่ามันเป็นส่วนที่ขับเหงื่อออกมาได้เยอะมากนะครับอาบน้ำก็พยายามถูรักแร้นะครับอาบน้ำเสร็จแล้วก็ทำให้แห้งทาโคโลนลูกกลิ้งนะครับเพื่อระงับกลิ่นกายของเรานั่นเองเพราะถ้าเกิดว่าเราไม่ดูแลรักษาร่างกายเราก็จะมีกลิ่นที่เหม็น มากก็ไม่มีใครอยากเข้าใกล้นักเรียนนะครับ อ่านี้ก็จบไปแล้วในส่วนของเหงื่อต่อไปในส่วนของแก๊ส นะครับแก๊สคืออะไร นะครับคือเป็นการขับของเสียออกทางปอดหรือการทาหรือการหายใจออกนั่นเองนะครับ ร่างกายเนี่ยเวลาหายใจเข้าก็จะรับแก๊สออกซิเจนเข้าไปเพื่อหล่อเลี้ยงในส่วนต่างๆของร่างกายนะครับและในขณะเดียวกัน เเวลาที่เราหายใจออกก็จะขับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ที่ร่างกาย ขับออกมา แล้วก็ขับออกสู่นอกร่างกายโดยการหายใจออกนั่นเองนะครับองค์ประกอบของเขา อวัยวะที่ใช้ในการ แลกเปลี่ยนแก๊สมีอะไรบ้างนะครับแน่นอนมีเริ่มต้นจากจมูก นะครับหลอดลม ปอดนะครับหลอดลมขั้วปอด นะครับ หลอดลมขั้วปอดก็จะแตกแขนง นะครับทั่วปอดเลยเขาจึงเรียกว่าหลอดลมฝอย และในปลายที่สุดท้ายที่สุดของหลอดลมฝอยก็จะมีถุงลมนะครับในบริเวณนี้แหละครับนักเรียนครับที่จะเกิดการแลกเปลี่ยนแก๊สเกิดขึ้นคือถุงลมนะครับ นะถุงลม นะครับพอมีอากาศเข้ามาแล้วนะครับเลือดหรือเซลล์เม็ดเลือดก็จะมารับแก๊สออกซิเจน นะครับไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายและในขณะเดียวกันก็จะเกิดการแลกเปลี่ยนแก๊สคือคาร์บอนไดออกไซด์ก็จะเข้าไปสู่ในถุงลมแล้วก็จะถูกขับออกสู่นอกร่างกายโดยการหายใจออก นะครับ นะถุงลมนะครับเป็นส่วนที่เกิดการแลกเปลี่ยนแก๊สออกซิเจนและก็แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ นะครับ บริเวณที่เกิดการแลกเปลี่ยนแก๊สนั้นเกิดขึ้นตรงไหนบ้างนะครับอันแรกก็คือในบริเวณถุงลมใช่ไหม นะครับที่ที่ออกซิเจนแพร่เข้าสู่เม็ดเลือด นะครับแล้วก็ไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายส่วน คาร์บอนไดออกไซด์มาจากไหนคาร์บอนไดออกไซด์มาจากเนื้อเยื่อทั่วร่างกายต่างๆที่ออกซิเจนส่งไปถึงก็เกิดการ แพร่เข้าสู่เซลล์เม็ดเลือดแล้วก็กลับมายังปอดเข้าสู่ถุงลมแล้วก็ขับออกโดยการหายใจออกไปนั่นเองครับนักเรียนครับ ต่อมาสุดท้ายแล้วนะครับก็คือใบงานนะครับเรื่องการขับของเสียรูปแบบของเหงื่อแล้วก็รูปแบบของแก๊สนะครับมีสามข้อให้นักเรียนได้ทำนะครับข้อหนึ่งเหงื่อประกอบไปด้วยอะไรบ้าง นะครับ น้ำเหงื่อเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้างสองต่อมเหงื่อมีกี่ชนิดพบในบริเวณใดบ้างนะครับส่วนข้อสามคือ ของเสียที่อยู่ในรูปแบบของแก๊สมีชื่อว่าอะไร นะครับก็ขอให้ทุกคนตั้งใจเรียน นะครับ แล้วก็อยากเปิดเทอมแล้วอยากจะเจอนักเรียนทุกคนแล้วคิดถึงเหลือเกินนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับนักเรียนครับ
เย้จบแล้ว